ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามทอแสงมิวสิคสุรินทร์อยู่นะครับ วันนี้ผมพามาดูตู้ลำโพงนะครับ ตู้เบสวันนี้มีมาอยู่สองค่าย อันนี้ 2K นะครับ 2K
ค่าย 2K
ค่ายดังครับ ค่ายดัง
ค่าย 2K สองค่าย
เดี๋ยวผมพามาดูขนาดนะ อันนี้ 55 กว้าง 55 ยาว 85
60
สูง
60
สูง 70 นะครับ ตัวนี้มีมาสองใบ 2K มีมาสองใบ ใบละ 2,500 บาทนะครับ ใบละ 2,500 บาท นี่ หูจับเหล็กอย่างดี มาดู มาดู นี่ หูจับเหล็กอย่างดี ข้างหลังก็เป็นเพจ นี่ ใบละ 2,500 นะครับ ตู้ยังใหม่ๆอยู่เลย เดี๋ยวมาดูตัวนี้ต่อครับ ดูตัวนี้ต่อ อันนี้เป็นตู้บ่าวไก่นะครับ นี่เป็นตู้บ่าวไก่ นี่คือสภาพที่ใหม่มากครับ ดู มาดูใกล้ๆ นี่ มันเม็ดสี ใช้สีอีพ็อกซี่อย่างดีนะครับ อย่างสวย นี่ มีอยู่แปดใบ นี่ก็ใบละ 2,500 เหมือนกัน ตะแกรงปั๊มบ่าวไก่ เดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดู 60 กว้าง 60 สูง 80 กว้าง 72
ยาวสิ
ยาว 72 อันนี้ก็ใบละ 2,500 นะครับ มีใบละ 2,500 สภาพสวยมากเลย ท่านใดหาอยู่นะครับ 0842038182 โทรเข้ามาสอบถามได้ ตู้ 2K ตู้บ่าวไก่ นี่ก็จะมีเสียงกลางบ่าวไก่มาด้วยสี่ใบ TD หนึ่ง พร้อมชุดแขวน มีอยู่สี่ใบ ใบละ 1,900 บาทนะครับ ชุดนี้สี่ใบ 8,000 รวมส่ง ท่านใดสนใจก็ 0842038182 โทรมาสอบถามได้นะครับ ตู้บ่าวไก่ อันนี้จะเป็นปากไอ้ปากลายเล นี่ เป็นปากลายเลนะครับ ตัวนี้ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0842038182 เดี๋ยวผมพามาดูมิกครับ มาดูมิก มิกยามาฮ่า นี่ ตัวนี้ 16 CX แท้นะครับ สภาพสวยมาก ใหม่กริบ ตัวนี้ 11,900 นะครับ 11,900 ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ เดี๋ยวให้ดูที่แท้ ปั๊มนูนอย่างนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น 10XU 10XU ตัวนี้ 6,900 นะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ติดต่อสอบถามได้ 10XU แท้ ตัวนี้6,900นะครับ สวยๆเอฟเฟกต์ยามาฮ่านะครับนี่ ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่ PS SPX 990 สภาพสวยมากครับตัวนี้สภาพสวยมาก ราคา 7,900นะครับ ตัวนี้ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ 0842038182ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ได้กี่นาทีแล้ว
ได้สาม
ฮะ
ได้อันเนี้ยเนี่ย
กี่นาทีแล้วครับพี่อ้วน อ๋อ4 นาที
อืม
ถ่ายไปนู่นท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ มันจะเป็นตู้ 2K ตู้เบาไก่เสียงกลางเบาไก่หรือมิก ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0842038182ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ